รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ไทยทีวีสีช่อง สาม ร่วมกับ Honey and Friend Entertainment Yamaha ปตท โกแก่ องค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี เสนอ
อยากจะชวนเธอไปเที่ยวละไมด้วยกันขึ้นมาขี่หลังไปด้วยกันไม่มีเหงา ข้ามแม่น้ำแผ่นฟ้าโลกเป็นของเรา เที่ยวละไม
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้นะคะน้ำผึ้งมาพร้อมกับคำขวัญที่ว่าทะเลงามข้าวหลามอร่อย อ้อยหวานจักสานดีประเพณีวิ่งควายค่ะ และตอนนี้นะคะน้ำผึ้งก็ยังคงอยู่ที่จังหวัดชลบุรีค่ะ โดยเฉพาะที่อำเภอนี้อำเภอพนัสนิคมนะคะ เขาบอกว่ามีงานฝีมือที่น่าสนใจดังคำขวัญที่ได้กล่าวไปแล้วนั้นนะคะ นั่นก็คือ งานเครื่องจักสานค่ะแต่ตอนนี้ เรามาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยนะคะ ก่อนอื่นเนี่ยเราก็ควรที่จะไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำเมืองกันก่อนค่ะ ตามน้ำผึ้งมาเลยนะคะ ทางนี้ค่ะ มาถึงเมืองพนัสนะคะ ก็ต้องมาสักการะพระพนัสบดีค่ะ พระพุทธรูปเก่าแก่คู่เมืองพนัสนิคม หอพระพนัสบดีนะคะ ตั้งอยู่ที่ด้านหน้าเทศบาลเมืองพนัสนิคม ภายในประดิษฐานพระพนัสบดี พระพุทธรูปเก่าแก่ปางประธานพรองค์จำลอง ศิลปะสมัยทวาราวดี สลักจากหินศิลาดำค่ะ พุทธลักษณะประทับยืนบนสัตว์ที่มีรูปร่างแปลกประหลาด สันนิษฐานว่าเป็นสัตว์ที่เกิดจากจินตนาการของผู้สร้างพระพุทธรูปองค์นี้ขึ้นมาค่ะ พระพุทธรูปองค์นี้นะคะ ชาวเมืองพนัสนิคมและจังหวัดใกล้เคียงให้ความสำคัญเป็นอย่างมาก และมักจะมาขอพรอยู่เป็นประจำ ว่ากันว่าส่วนใหญ่จะได้ผลสำเร็จกันด้วยล่ะค่ะ ที่ต่อไปนะคะเดี๋ยวเพิ่งจะพาคุณผู้ชมไปยังบ้านของบุคคลท่านหนึ่งค่ะ ที่มีชื่อเสียงในเรื่องของงานจักสานนะคะ รับรองว่าไปที่นั่นแล้วไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ คุณคมกฤษค่ะ
สวัสดีครับผม
วันนี้น้ำพึ่งมาบุกบ้านคุณคมกฤษเลยนะคะ ค่ะทราบมาว่าเนี่ยค่ะที่บ้านคุณคมกฤษเนี่ยนะคะ มีงานหัตถศิลป์ที่แบบฝีมือเลิศเลิศเลยนะคะ นั่นก็คืองานจักสานไม้ไผ่ใช่ไหมคะ
ครับผม
ค่ะ วันนี้ก็ขอชื่นชมและพาคุณผู้ชมมาชื่นชมกับฝีมืองานหัตถศิลป์นะคะ
ครับ ด้วยความยินดีครับ
และอยากจะอวดนะคะใบนี้ค่ะ น้ำผึ้งซื้อเหมือนกันนะคะ เพราะผึ้งก็นิยมพวกเอ่อเครื่องจักสานนะคะ
ครับต้องขอบคุณมากเลยครับที่
ค่ะ
คุณน้ำผึ้งให้ความสนใจกับงานชิ้นนี้ครับผม
ค่ะ ค่ะ ถ้าอย่างงั้นต้องขอเอ่อตัวคุณคมกฤษพาน้ำผึ้งเดินชมนิดนึงนะคะ
ครับผมเชิญเลยครับผม
ค่ะ พอได้มาเห็นงานฝีมือที่จัดแสดงอยู่ที่นี่นะคะ น้ำผึ้งก็ถึงกับตะลึงไปกับความละเอียดละออของชิ้นงานค่ะ คุณคมกฤษเล่าว่าจริงๆแล้วงานจักสานนี้นะคะ เป็นงานฝีมือที่อยู่คู่กับชาวพนัสนิคมมานาน และปัจจุบันก็มีชุมชนที่ยังคงอนุรักษ์ภูมิปัญญานี้ไว้ เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ให้แก่เยาวชนอีกด้วยค่ะ มันมีอันไหนที่แบบว่าที่พี่เก็บแล้วมันเก่าที่สุดมีไหมของที่นี่
ชิ้นที่เก่าเราเก็บเนี่ยก็จะเป็นพิกุลอันเนี้ยครับอันนี้เป็น
ชิ้น ชิ้นนี้เลยเหรอคะ
ดอกแหน่ครับ
อ๋อ
ดอกแหน่ซึ่งอันนี้น่าจะประมาณเก้าตาต่อนิ้ว
อายุเท่าไหร่คะเนี่ย
ซึ่งละเอียดมากใบนี้นี่สามสิบปีได้ฮะนี่ก็เป็นลายแววมยุราหรือว่าลายไทย
อ๋อ
ครับอันนี้จะเป็นลายขิดครับผม
อืม
ซึ่งเราก็ยังพยายามเอาทรงโบราณเนี่ยมาทำแต่ว่าให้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 พอใช้ตอบสนองการใช้งานในปัจจุบันได้อย่างเงี้ยครับ
คุณคมกฤษคะ เมื่อครั้งที่น้ำผึ้งมาคราวที่แล้วเนี่ยนะคะน้ำผึ้งไปรู้จักกับคุณป้าคนหนึ่งอะนะคะเขาทำงานเครื่องจักสานนะคะเหมือนกับคุณคมกฤษเลยค่ะแล้วก็เอ่อรู้สึกว่างานของเขาเนี่ยจะมีมีการทำเป็นแบบพิพิธภัณฑ์ด้วยนะคะเอ่อชื่อป้าปราณี
ครับ อ๋อ อ๋อครับอันนั้นคุณปราณีมูลพลาครับผม
รู้จักไหมคะ อ๋อค่ะ
อ่าจะเป็นอ่าศูนย์จักเครื่องจักสานใหญ่ที่สุดในโลกคือเก็บชิ้นจักสานใหญ่ๆเอาไว้
ค่ะ
นะครับเป็นชิ้นงานที่ใหญ่ๆครับผมก็อยู่ในพนัสนิคมเหมือนกัน
อื ม ใช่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 ค่ะของแกนี่จะแบบมีแบบประเภทที่แบบใหญ่มากๆบึ้มๆๆๆๆๆเลยอะค่ะ
ครับผม ครับผมคุณแม่ของผมนี่ก็ของคุณปราณีบริบูรณ์อันนี้จะทำงานที่ละเอียดละเอียดเล็กๆครับของเขาจะเป็นชิ้นเก็บชิ้นงานใหญ่ๆที่อ่าจากการประกวดรถจักสานในงานบุญกลางบ้านทุกๆปีครับผม
ค่ะ ค่ะ อืมอย่างงี้ก็ต้องอาศัยจำนามสกุลนะคะเพราะว่าปราณีกันหมดเลยนะคะเครื่องจักสานน่ะค่ะ
<chuckles> ครับผม ครับ
วันนี้น้ำผึ้งก็คงจะต้องลาคุณเอ่อคมกฤษนะคะเดี๋ยวจะแวะไปเยี่ยมคุณป้าปราณีมูลพลาก่อนค่ะ
ครับผมครับ
นะคะขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบพระคุณครับ
ว่างๆจะแวะมาอีกค่ะจะมาอุดหนุนค่ะขอบคุณค่ะ
ครับยินดีครับผม
ร่วมเดินทางละไมไปกับรถจักรยานยนต์ยามาฮ่าแกรนด์ฟีลาโนโกช็อปโดยโกแก่ องค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี
เที่ยวละไม ไทยแลนด์เวิลด์
ฉลอง ห้าสิบ ปี ยามาฮ่าสปาร์คมอบความสุขทั่วไทย
แค่ดีฟรีฟรีสองปี
ฟรีค่าบำรุงรักษา สอง ปีเต็ม
ดาวน้อยผ่อนนิดดอกเบี้ยนิดนิด
ดาวน้อยผ่อนนิดนิดพร้อมรับข้อเสนอสุดพิเศษถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้
นางฟ้าซาเวลมาแล้วค่ะซาเวลแข็งแรงทนทานซาเวลสวยล้ำนำสมัยซาเวลคุ้มค่าคุ้มราคา ที่ confirm ซาเวล
ดูยังกดก็จีแล้วได้ทอง
ฮะก็จี หยุดก่อนก็จี
นะนะเขาไม่ได้เล่นกันแบบนี้ เดี๋ยวเล่นให้ดู
เล่นง่ายๆแค่โหลดแอปฮักก็จิแล้วส่องหาก็จิแฟมิลี่ที่ปั๊มปตทที่ร่วมรายการ
แล้วฮะ
ได้สิทธิ์ลุ้นรับก็จิทองคำหนึ่งตัวทันที
ตอนน้ำมันครบแปดร้อยบาทก็มีสิทธิ์ชิงโชคทองได้เหมือนกันนะ
ร่วมสนุกวันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
จากวิถีชีวิตพื้นบ้าน ถักทอสู่พื้นผ้าลายวิจิตรนำความงดงามอลังการสู่งานภูมิปัญญาผ้าไทยและเทศกาลของขวัญของฝากส่งความสุขปีใหม่คืนกำไรให้ประชาชน โอท็อปซิตี้ สองพันสิบสี่ ช็อปเพลินเกินห้ามใจกับมหกรรมของขวัญของฝากที่ยิ่งใหญ่แห่งปี จากผู้ประกอบการหลายร้านค้า สิบหกถึงยี่สิบสี่ ธันวาคมนี้ที่ Challenger Hall หนึ่งถึงสาม Impact เมืองทองธานี จัดโดยกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทย
ขอบคุณสำหรับความรักที่มอบให้ผมนะครับ
สวยอ่ะ แพงแน่เลยอ่ะ
แว่นกันแดดเซลล์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดีใจจังเลยครับที่แนนชอบ
เออกรอบแว่นตาก็เซลล์ด้วยนะ ที่แว่นท็อปเจริญถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้
บอกมานะ เธอดียังไง
ผู้หญิงเราน่ะ ถ้าจะให้ดูดี มันต้องดีมาจากข้างใน
ยาน้ำสมุนไพรผสมว่านชักมดลูกเบอร์ เจ็ดเจ็ดเจ็ด ตราหมอเสงดื่มง่าย มีสมุนไพรหลากหลายชนิดที่เหมาะกับผู้หญิงแก้ประจำเดือนมาไม่ปกติใช้แทนการอยู่ไฟ ขับน้ำขับปลาช่วยมดลูกเข้าอู่
เรื่องสมุนไพรไว้ใจผม
คุณแม่ที่อยากคลอดแบบธรรมชาติ คุณซินดี้มีคำแนะนำมาบอก ในแก๊งรักเด็กพุธนี้ค่ะ
ไทยทีวีสีช่องสาม
ตามไปหา อย่าหนีฉันเลย
เที่ยวละไม ไทยแลนด์เวิลด์
ร่วมเดินทางละไมไปกับ พี ที ที Live Station จากปตท กล่องรับสัญญาณทีวีดิจิตอล เอ เจ ทำไมดูเงียบๆป้าปราณีค่ะ
ค่ะอยู่นี่ค่ะ
อยู่ป่ะคะไอ้ นึกว่าไม่อยู่โอ้ยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณน้ำผึ้ง
นึกว่าไม่อยู่ซะแล้ว
อยู่ค่ะ
มันเงียบมากค่ะป้า
อืมเงียบเหรอ
สบายดีนะคะ
สบายดีค่ะ
ป้าค่ะวันนี้นะคะพาคุณผู้ชมรายการเที่ยวละไมไทยแลนด์เวิลด์มาเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์เครื่องจักสานที่ใหญ
ใหญ่ที่สุดในโลก
่ที่สุดในโลกอืมเอาย่อมๆเลยป้าไปเก็บไปเก็บมะม่วงไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยที่สอยอยู่เนี่ย <laughs> โอ้โหใหญ่จริงๆกระด้งนี่ก็ไปนอนได้เลยนะไป
จ้า
ป้าไป บ้านคุณป้าปราณีมูลพลานะคะถูกเปิดให้เป็นแหล่งเรียนรู้และแหล่งท่องเที่ยวสำหรับผู้ที่สนใจเข้ามาชมเกี่ยวกับงานจักสานไม้ไผ่ของอำเภอพนัสนิคมค่ะซึ่งภายในบ้านจะจัดเป็นนิทรรศการที่รวบรวมงานจักสานไม้ไผ่ที่มีขนาดใหญ่จึงทำให้เป็นที่รู้จักว่าเป็นศูนย์จักสานไม้ไผ่ขนาดใหญ่ที่สุดในโลกค่ะ ไอแต่ละชิ้นที่มันใหญ่ๆเนี่ยมันมาได้ยังไง
อ๋อไอ้นี่ที่เราเห็นใหญ่ๆนี่นะแต่ละชิ้นนี่ <coughs> เริ่มแรกก็มาจากงานบุญกลางบ้านของเทศบาลเมืองพนัสนิคมนะคะ
ค่ะ
ท่านนายกท่านให้แต่ละชุมชนทำพวกเครื่องจักสานเนี่ยจะใหญ่หรือเล็กก็แล้วแต่แล้วแต่ความคิดของใครแต่ละชุมชน
ค่ะ
ที่ ให้ทำเกี่ยวกับเครื่องจักสานมาประกวดกันในงานบุญกลางบ้านเทศบาลเมืองพนัสนิคมนะคะ
ค่ะ
ต้นเดือนพฤษภาของทุกปีค่ะ
อืม
ชุมชนย่อยที่หนึ่งเรามีความคิดว่าเราน่าจะทำอะไรที่มันใหญ่ๆเงี้ย
อืม
ใหญ่ไว้
ค่ะ
ไว้ให้คนรุ่นหลังได้ดูได้รู้จักว่าอ๋อนี่ แบบนี้คนโบราณเขาใช้กันเราก็เลยสานขึ้นมาแต่ละชิ้นละชิ้นปีหนึ่งเราจะทำแค่ชิ้นเดียว
ค่ะ ถามจริงป้าไม่มีชิ้นไหนที่แบบบอกว่ารักที่สุดเลยเหรอ
รักที่สุดเลยล่ะ
อืม
<laughs> ป้ารักเท่าๆกันหมดอะเพราะป้าทำทุกปี
ไม่มีลำเอียงเลย
ไม่มีลำเอียง
ป้าปานีคอยหนูด้วยไปเก็บมะม่วงกัน
อ่าไปเลยจ้าไปเลยต้องช่วยยกก็เปล่าคะ
เออ ไปเอาต้นไหนดีคะ ต้นไหนดีคะ
ต้นไหน <laughs> มีต้นนี้
อ่ะอ่ะไปไป
<laughs>
มาที่ตรงนี้ก็เราก็จะมีกิจกรรมใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
ตรงนี้ก็จะแบบเวลาคนมาเที่ยวที่นี่เนี่ยก็สามารถมาร่วมกิจกรรมตรงนี้ได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ก็คือมาเอ่อดูเขาทำจากสารค่ะ
สารทำจากสารนะคะ
ว่าสารยังไงแล้วก็ลองสารได้
ลองได้ค่ะ
ใต้ถุนบ้านคุณป้าปราณีนะคะ เป็นจุดสาธิตการจักสานให้กับนักท่องเที่ยวค่ะ ซึ่งวันนี้น้ำผึ้งก็จะลองมาสานกำไลไม้ไผ่ค่ะ แต่ไม่รู้ว่าจะออกมาเป็นกำไลหรือเปล่านะคะเนี่ยโอ้โห ใช่ไหมคะป้าคะ
ค่ะสวยค่ะ
จริงหรือเปล่าป้าสวยไหมคะ
จริงค่ะ
อืม
สวย
อืมพี่สวยไหมคะพี่เห็นแล้วคะนี่เพราะว่าพี่สายตายาว
เดี๋ยวเดี๋ยวมอบให้คุณน้ำผึ้งเอาไปเป็นที่ระลึก
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เนี่ยคุณป้าน่ารักมากๆเลยพาชมบ้านนะคะแล้วก็ยังพามาทำกำไลอีกด้วยคุณป้าคะวันนี้เนี่ยนะคะน้ำผึ้งยังมีอีกที่หนึ่งที่จะพาคุณผู้ชมไปอะค่ะคงต้องขอตัวก่อนนะคะ
ค่ะ
ไว้โอกาสหน้าน้ำผึ้งมาเยี่ยมคุณป้าใหม่นะ
จ้า
เปิดบ้านอีกนะนี
ยินดี่ต้อนรับค่ะ
ค่ะป้าค่ะขอบคุณมากค่ะ
เที่ยวละไม ไทยแลนด์เวิลด์
รู้ยังกดกระจีแล้วได้ทอง
ฮะก็จีหยุดก่อนก็จี
นะนะเขาไม่ได้เล่นกันแบบนี้ เดี๋ยวเล่นให้ดู
เล่นง่ายๆ แค่โหลดแอปฮักก็จิแล้วส่องหาก็จิแฟมิลี่ที่ปั๊มปตทที่ร่วมรายการ
แล้วฮะ
ได้สิทธิ์ลุ้นรับก็จิทองคำหนึ่งตัวทันที
เติมน้ำมันครบแปดร้อยบาทก็มีสิทธิ์ชิงโชคทองได้เหมือนกันนะ
ร่วมสนุกวันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
นางฟ้าซาเวลมาแล้วค่ะซาเวลแข็งแรงทนทานซาเวลสวยล้ำนำสมัยซาเวลคุ้มค่าคุ้มราคาที่ confirm ซาเวล
บอกมานะ เธอดียังไง
ผู้หญิงเราน่ะถ้าจะให้ดูดีมันต้องดีมาจากข้างใน
ยาน้ำสมุนไพรผสมว่านชักมดลูกเบอร์เจ็ดเจ็ดเจ็ดตราหมอเสงดื่มง่ายมีสมุนไพรหลากหลายชนิดที่เหมาะกับผู้หญิงแก้ประจำเดือนมาไม่ปกติใช้แทนการอยู่ไฟขับน้ำคาวปลาช่วยมดลูกเข้าอู่
เรื่องสมุนไพรไว้ใจผม
อู้กรอบแว่นตาเซลล์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แว่นกันแดดก็เซลล์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะ ที่แว่นท็อปเจริญถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้
ถ้าจะถามเรื่องพระเอกของบุ๋มนั่นเหรอคะ บุ๋มชอบที่เขาเป็นคนเรียบง่าย ใจเย็น อบอุ่นทุกครั้งที่อยู่ใกล้ แต่พออารมณ์ร้อนก็ดูแพงดีนะ เครื่องใช้ไฟฟ้าในครัวเรือน เอ เจ ถ้าจับได้ว่าเจ้าชู้แล้วก็
จากวิถีชีวิตพื้นบ้าน ถักทอสู่ผืนผ้าลายวิจิตรนำความงดงามอลังการสู่งาน ภูมิปัญญาผ้าไทยและเทศกาลของขวัญของฝากส่งความสุขปีใหม่คืนกำไรให้ประชาชน โอท็อปซิตี้ สองพันสิบสี่ ช็อปเพลินเกินห้ามใจกับมหกรรมของขวัญของฝากที่ยิ่งใหญ่แห่งปี จากผู้ประกอบการหลายร้านค้า สิบหกถึงยี่สิบสี่ ธันวาคมนี้ที่ Challenger Hall หนึ่งถึงสาม Impact เมืองทองธานี จัดโดยกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทย
ป้าป๋ากลับมาทำงานประจำอีกครั้ง แต่โชคกลับไม่เข้าข้างเพราะป้าป๋าของเรากลับเข้าไม่ได้กับคนที่นี่นะสิ ติดตามป้าป๋าจำเป็น ซีรีส์สนุกสนานที่จะทำให้เด็กฉลาดเรื่องเงินทอง สิบสี่ ธันวาคมนี้ เจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาที
ใครที่กำลังรอดูรายการตัวนิดพิชิตล้านซีซั่นใหม่ เตรียมตัวไว้ให้ดี เรากลับมาพบกับคุณแล้ว มกราคมนี้ทางช่อง สาม นะครับ
เที่ยวละไม ไทยแลนด์เวิลด์
ร่วมเดินทางละไมไปกับ ธนาคารกสิกรไทย ยาน้ำสมุนไพรผสมว่านชักมดลูกเบอร์ เจ็ดเจ็ดเจ็ด ตราหมอเสง จากอำเภอพนัสนิคมนะคะ ตอนนี้น้ำผึ้งก็มุ่งหน้ามารับลมทะเลที่ชายหาดบางแสนค่ะ
เอออารมณ์ชิลจริงๆเลย ชิลๆค่ะเนี่ย จะว่าไปแล้วนะคะน้ำผึ้งไม่ได้มา เที่ยวบางแสนนี่โอ้โห นานหลายปีอยู่เหมือนกันค่ะแต่ดูแล้วนะคะที่นี่ ก็เปลี่ยนแปลงไปเยอะแต่ ในความรู้สึกของพึ่งนะคะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีค่ะ ดูโดยรวมนะคะสวยงามขึ้นนะคะมีความงดงามขึ้นและความงดงามของที่บางแสนเนี่ยนะคะก็มีอยู่อย่างแบบไม่เสื่อมคลายเลยล่ะค่ะสมกับที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่แบบ หืมขึ้นชื่อนะคะมาตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายายจนถึงรุ่นเราเนี่ยแหละค่ะ
ชายหาดบางแสน น้ำพึ่งเชื่อว่าหลายๆคนต้องรู้จักและเคยมาเยือนนะคะ ถือได้ว่าเป็นสถานที่ยอดนิยมมายาวนานจนถึงปัจจุบันค่ะ โดยเฉพาะปัจจุบันนี้ได้มีการปรับเปลี่ยนด้วยการจัดระบบระเบียบของชายหาดใหม่ จนดูสวยงามเรียบร้อยสะอาดตา เรียกผู้คนให้มาเยือนยังชายหาดแห่งนี้มากยิ่งขึ้น ทำให้บางแสนนั้นไม่เคยเงียบเหงาเลยไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนสู่รุ่นไหนจนมาถึงทุกวันนี้ค่ะ สำหรับชายหาดบางแสนแห่งนี้นะคะ มีความยาวกว่า สอง กิโลเมตร และช่วงปลายของหาดก็เป็นที่ตั้งของแหลมแท่น ซึ่งเป็นจุดชมทิวทัศน์ที่สวยงามมากๆเลยล่ะค่ะ
อืม ไปอย่างงี้ ไป
สวัสดีครับคุณน้ำผึ้ง
ทะเลกันดีกว่าอ่ะ
<chuckles> สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ กำลังฮัมเพลงค่ะ
โอ้โหวันนี้ มาเที่ยวบางแสนคนเดียวเลยเหรอครับเนี่ย
โอ้ มาคนเดียวค่ะแต่คิดไปคิดมานะคะท่านนายกเพิ่งว่านะคะสงสัยว่างานนี้คงจะไม่ใช่คนเดียวแล้วล่ะค่ะเพราะว่าท่านนายกกำลังจะมาเป็นเพื่อน <chuckles> ค่ะ
<chuckles> อ๋อ <chuckles> ยินดีครับเพราะว่าบางแสนหรือว่าแหลมแท่นหรือเขาสามมุกเนี่ยก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของจังหวัดชลบุรีนะครับที่คุณน้ำผึ้งได้มีโอกาสมาเที่ยวครั้งนี้ก็น่าจะมีอะไรประทับใจกลับบ้านไปด้วยครับแล้วมาเที่ยวบางแสนในยุคปัจจุบันเนี่ยก็อาจจะมีการความแตกต่างจากสมัยก่อนหน่อยเพราะเดี๋ยวนี้
ค่ะ ค่ะ เนี่ย ค่ะ
จะมีกิจกรรมให้ให้ทำเยอะแยะเลยนะครับ
ค่ะ
อย่างช่วงเย็นวันศุกร์วันเสาร์เนี่ยเราก็จะมีเรียกว่าตลาดถนนคนเดิน
อืม
บางแสนนะครับซึ่งเป็นตลาดของบรรดาเหล่านักศึกษาแล้วก็แม่ค้าที่เอาของ
นะคะ
ที่ทำผลิตกันขึ้นมาขายนะครับของสวยๆงามๆมีอาหาร การกินต่างๆนะครับก็ถือว่าขณะนี้ก็เป็น ที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวมาเที่ยวแหลมแท่นแล้วก็มาเที่ยวบางแสนมากขึ้นเยอะเลยเพราะว่าเราต้องบางแสนนี่ก็พยายามที่พัฒนาให้มีนักท่องเที่ยวกลุ่มใหม่ๆเข้ามาด้วยนะ
ค่ะ จุดเด่นนะคะของบางแสนเนี่ยนะคะณปัจจุบันนี้เนี่ย
ครับ อืม
คืออะไร
ครับก็อย่างที่ผมได้เรียนนะครับ จุดเด่นของบางแสนก็คือเป็นชายหาดที่น่าจะอยู่ใกล้กรุงเทพมากที่สุดแล้วนะที่ชายหาดที่ยาวขนาดนี้ฉะนั้นเนี่ยจุดเด่นของเราก็คือการเดินทาง
อืม ค่ะ
จากที่ต่างๆที่จะมาเที่ยวบริเวณบางแสนเนี่ย
ที่ ค่ะไม่ไกลมากนัก
ไม่ไกลสะดวกสบาย นะครับแล้วก็สามารถรองรับนักท่องเที่ยวได้
ค่ะ
เรียกว่าหลากหลายรูปแบบเลยนะครับเรียกว่าปัจจุบันนี้ไม่ว่าจะเป็น จะว่าจะเป็นคนระดับไหนก็ตามนะครับคนฐานะธรรมดาคนที่ฐานะ สูงขึ้นมานะครับก็จะมีกิจกรรมให้ให้ทำแตกต่างกันออกไปเรียกว่าก็ถือว่าเป็นเป็นที่เป็นจุดเด่นนะครับก็คือเดินทางสะดวกใกล้
ค่ะ
แล้วก็มาบางแสนเนี่ย
เห็นด้วยเลยค่ะ
มีความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับจากการจัดระเบียบเรียบร้อยของชายหาดของแม่ค้าของเตียงผ้าใบต่างๆเนี่ยก็ก็ปัจจุบันนี้ก็ถือว่าเป็นจุดเด่นอย่างหนึ่งนะครับและที่สำคัญเลยของบางแสนก็คือ
ค่ะ ค่ะ
อ่ามาเที่ยวบางแสนราคาไม่แพง
ได้ฟังข้อมูลอย่างนี้แล้วใช่ไหมคะ คุณผู้ชมนะคะ ก็ลองหันนะคะ มาแบบเรียกว่าเปลี่ยนบรรยากาศนะคะ แวะมาเที่ยวบางแสนกันนะคะ เพราะว่าบางแสนก็อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพ ก่อนจะไปถึงพัทยาก็แวะมาที่นี่ซะหน่อยนะคะ มาค้างสักคืนนึง แล้วก็ไปเที่ยวต่อที่พัทยา นี่เรียกว่านะคะ จังหวัดชลบุรีเนี่ยมีแหล่งท่องเที่ยวให้แบบ แวะตามจุดจุดจุดอย่างเงี้ยนะคะ ไปตลอดเส้นทางเลยล่ะค่ะ
ครับ อ่า
ถนนคนเดินบางแสนนะคะ ตั้งอยู่บริเวณใกล้ๆกับแหลมแท่น จัดขึ้นเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจของชุมชนและส่งเสริมการท่องเที่ยว รวมทั้งยังเปิดโอกาสให้เยาวชนได้ออกมาแสดงความสามารถกันอีกด้วยค่ะ ซึ่งถนนคนเดินที่นี่เขาจะมีเฉพาะในวันศุกร์และเสาร์ตั้งแต่เวลา หกโมงเย็นไปจนถึง ห้าทุ่มค่ะ
ถามรสชาติไหมคะ มันนอก
หมดเวลาไปอีกหนึ่งวันแล้วนะคะ รู้สึกว่าเวลามันผ่านไปเร็วมากๆเลย เหมือนว่ายังเที่ยวไม่ทั่วบางแสนเลยล่ะค่ะ แต่แหมเสียดายเวลาหมดซะก่อน เอาเป็นว่าวันนี้น้ำผึ้งและรายการเที่ยวละไมไทยแลนด์เวิลด์ก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปแล้วนะคะ พบกันใหม่สัปดาห์หน้า วันนี้สวัสดีค่ะ ขอขอบคุณ เอส ทู Hotel โทร ศูนย์ สาม แปด สาม แปด หนึ่ง หก เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ สาม แปด สาม แปด หนึ่ง สอง สอง หก
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้